ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่พร้อมเหลือเกินครับในการที่จะจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์อาเซียน Southeast Asian V-League ทีมหญิงสัปดาห์ที่ 2 ที่เห็นอยู่นี้ครับนี่คือนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยท่านสมพรใช้บางยางนะครับพร้อมด้วยคุณนิรัตน์พงษ์สิทธาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นี่มารวมตัวกันครับจัดอีเวนต์ยิ่งใหญ่แถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่
อืม
3 สัปดาห์ที่ 2 11 ถึง 13 สิงหาคม รายการนี้จัดยิ่งใหญ่ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับยืนยันว่าตอนนี้พร้อมครับทั้งสนามที่พักท่องเที่ยวที่สำคัญชาวเชียงใหม่ตื่นตัว
อืม
อยากเห็นเหลือเกินกับนักกีฬาทีมชาติคือถ้าจะหากจะพูดถึงอีเวนต์ก่อนหน้านี้
ฮะ
ทีมชาติไทยมีไปอุ่นเครื่อง
ใช่
โอ้โห fever สุดๆนะครับเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ซะหน่อยครับ
สุดๆเลย
เรามีความพร้อมทั้งเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบาย บินตรงได้จาก ทุกประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน และก็ทุกภูมิภาคของประเทศไทยไปเชียงใหม่ได้สะดวกไปถึงสถานที่พักพร้อมครับ โรงแรมพร้อมอาหารการกินทั้งอาหารเมืองเหนือและอาหารนานาชาติมีพร้อมสนามกีฬาแข่งขันก็มีความพร้อมที่จะต้อนรับ นอกจากนั้นหลังจากที่แข่งขันเสร็จก็ยังมีที่ที่จะให้ทั้งนักกีฬาผู้จัดและก็แฟนๆได้ไปเที่ยวไปชมกันอย่างเบิกบานเพลินใจนะครับ
ด้านท่านนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับมองว่ารายการนี้เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์เพื่อพัฒนานักกีฬาในอาเซียนอย่างแท้จริงนะครับและเราเนี่ยจะส่งผู้เล่นชุดผสมลงแข่งขันครับเพื่อเป็นการเตรียมทีมชิงแชมป์เอเชียต่อเอเชียนเกมและคัดเลือกโอลิมปิกเกมด้วยครับ
การจัดการแข่งขันครั้งนี้เราพยายามที่จะเอาทีมที่เป็นหัวหัวในอาเซียนมาแข่งกันก่อน เพื่อจะได้พัฒนาระดับ หัวหัวขึ้นไป และในขณะเดียวกันเราก็จะมีโครงการที่จะจัด ทีมที่ยังอยู่ระดับล่างๆนะครับ ตามมาอีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะอย่างที่เรียนไปว่ายกระดับนะครับ ทีมในภูมิภาคอาเซียนเราให้เท่ากับภูมิภาคอื่นๆ ชุดผสมผสานกันนะฮะชุดผสมผสานกัน เพราะเราก็คงต้องดูศักยภาพของนักกีฬาด้วย ก็ต้องวางแผนสำหรับการที่จะเตรียมนักกีฬาไว้สำหรับอนาคต ในหลังจากนี้ก็ยังมีชิงแชมป์เอเชียนะครับนะยังมีเอเชียนเกมยังมีคัดเลือกโอลิมปิกนะครับซึ่งเราต้องเข้าร่วมการแข่งขันก็เป็นรายการใหญ่ๆ โดยเฉพาะคัดเลือกโอลิมปิกก็เป็นเป้าหมายเป็นความฝันของพวกเรานะครับ
ก็สำหรับปีนี้นะครับมีการแข่งขันทั้งในประเภททีมชายทีมหญิง แล้วก็มี 4 ประเทศอินโดนีเซีย
อืม
ฟิลิปปินส์เวียดนาม แล้วก็ไทย ทีมชายเนี่ยจะแข่งขัน 21 ถึง 23 กรกฎาคมที่อินโดนีเซียก่อน
ครับ
แล้วก็วันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคมที่ฟิลิปปินส์คือทีมชายเนี่ยไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลย
ครับผม
นะครับส่วนทีมหญิง
อ่า
4-6 สิงหาคมจะไปเฉิดฉายที่เวียดนามก่อน
อ่า
หลังจากนั้น 11 ถึง 13 สิงหาคม กลับมาแสดงอิทธิฤทธิ์อภินิหารกันที่เชียงใหม่ประเทศไทย
สนามแตกแน่นอน
คือผมเชื่อนะครับว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีความพร้อมสูงมากๆเลยถ้าเทียบกับหลายจังหวัด
แน่นอน
นะครับ
ทุกอย่างมีพร้อมแล้วคนดูเยอะทุกชนิดกีฬาที่ไปลงเนี่ย
ใช่
สำเร็จหมดเลย
ถูกต้อง
นะฮะแล้ววอลเล่ไปนี่หายห่วงฮะ
นะครับห่วงอย่างเดียวครับสนามไม่สามารถจะรับรองเพิ่มกว่านี้ได้
นั่นแหละ ใช่พี่น้องชาวเชียงใหม่จะเข้าไปเยอะกันเต็มที่แหละ
นะครับ นะครับ
ฮะ